สวัสดีครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับผม วันนี้มารีวิวยันมา EF 393T นะครับ เรียกง่ายๆคือยันมา39แรงนะครับผม มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับผม รถปี61เลยนะครับ มาดูชั่วโมงการทำงานกันเลยครับ978 ชั่วโมงนะครับ สภาพ เดิมๆนะครับผมยางสวยสี่เส้นครับเดิมๆนะครับผม ยางดอกสูงเลยนะครับ ดอกเหลือเยอะเลยนะครับ เดิมๆนะครับมา QC ยังอยู่จุดเดิมอยู่เลยนะครับ ลูกค้าเห็นไหมครับ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถยันมาเอาไว้ไปใช้งานนะครับผม เชิญเลยนะครับ รถก็ยังไม่ได้ล้างนะครับผม ดำๆอยู่เลยนะครับ ยังสีไม่ถลอกเลยนะครับ ใบมีดก็เต็มๆเลยนะครับผม เป็นผาน6นะครับใบ22นะครับผม ยางหน้าก็ ดอกเยอะนะครับ ฝากระโปรงก็สวยๆนะครับผมเป็นรถไร่นะครับ รถไม่ได้ลงน้ำเลยนะครับผม เครื่องดำๆเลยนะครับเครื่องไม่เคยแก่นะครับผม ไม่มีรั่วซึมเลยนะครับ รถยังแห้งเลยนะครับ รถใช้งานน้อยมากครับ มาดูท้ายนะครับโรตารี่นะครับ โรตารี่ก็เป็นของยันมาเลยนะครับ โรตารี่ก็สวยๆอยู่เลยครับ มาดู เข้าปั่นนะครับ เข้าปั่นก็ไม่ได้ใช้เยอะนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนซิลเลยนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนซิลล้อเลย ท้ายดำๆเลยนะครับผม เดิมๆสวยๆเลยครับผม ดูพันโรตารี่นะครับ เดี๋ยวมาดู การทำงานกันเลยครับผม มาดูระบบการทำงานกันครับสตาร์ทเลย เครื่องแน่นๆนะครับผม ใบมีดนะครับใบมีดขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผม ใบมีด ใบเต็มๆเลยนะครับ ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับ อ้าว ยกโรตารี่ดูสิ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ ความดีมาก รถสภาพดีครับ สวยเลย อ้าววิ่งเลย โอ้โหเสียงเอาห้าวเลยนะครับ เหยียบคันเร่งเสียง เปิดเปิดเปิดเลยนะครับผม รถใช้งานน้อยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับท่านใดกำลังมองหายันมา ES 393D นะครับผมรถสวยๆเดิมๆรถปี 61นะครับ900กว่าชั่วโมงนะครับผม มาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันครับผม ดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลยครับ เอาเลย เราดัน เสาให้ดูเลยนะครับผม ขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกตินะครับ ไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะครับ รอบปกตินะครับ แรงเลยนะครับแรงดีมาก พร้อมใช้งานเลยนะครับผมรถสภาพสวยเดิมครับ ดูหม้อน้ำหน่อย ดูหม้อน้ำ อย่าเพิ่งดับไม่ต้องดับ ดูหม้อน้ำหน่อย เดี๋ยวมาดูหม้อน้ำกันครับ โอ้ น้ำนิ่งมาก น้ำหล่อเย็นยังเขียวอยู่เลยนะครับ น้ำนิ่งมากครับผม ดูเครื่องนะครับ มาร์ค QC ยังเหลืออยู่จุดเดิมนะครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับแน่นๆเลยครับผม โอ้ มันหมุนโอ้หมุนออกยากนะครับผมแต่รับประกันเครื่องแน่นนะครับ การันตีได้เลยว่าเครื่องแน่น ไม่เคยแกะครับผม มา QC ยังอยู่จุดเดิมอยู่เลยนะครับ น้ำรอยเย็น คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ บอกชั่วโมงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชั่วโมงทำงาน978 ชั่วโมงนะครับผม รถปี61นะครับ อุปกรณ์3ชิ้น ราคาอยู่ที่ 350,000 บาทครับผมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ไม่ไกลส่งฟรีนะครับไม่เกิน400 กิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับหรือลูกค้าอยากมาดู รถได้ที่ร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับ ร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ เบอร์โทร 087-954-3225 ครับผมหรือลูกค้าอยากมาอยากจองทางออนไลน์ก็ได้นะครับผม ไม่สะดวกมาดูรถอยากจองทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์กราบสวัสดีครับผม